พอมาทำจริงอ้าวมันไม่เป็นอย่างที่คิดไว้ว่ะมันเหนื่อยว่ะงานมันหนักกว่าที่คิดอะพูดเลย <laughs> สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนกลับมาพบกับพี่จูนนะคะที่ช่อง Junie The High Flyer นะคะวันนี้พี่จูนมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ แอร์โฮสเตส เหมือนเดิมนะคะแต่ว่า topic ที่จะพูดเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าทำไมอาชีพ แอร์โฮสเตส มันเป็นอาชีพที่คนในอยากจะออกคนนอกอยากจะเข้าเหลือเกินนะคะมันเป็นอาชีพที่คนเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนหน้ากันไปเปลี่ยนหน้ากันมาเรื่อยๆนะคะจะเห็นได้ว่ามีแต่เด็กๆเข้ามาทำนะคะคนที่บินมานานแล้วยังไม่ทันแก่ก็ต้องออกไปซะก่อนน้อยมากที่จะเห็นมีแก่ๆนะคะถ้าไม่ใช่สายการบินแห่งชาติสายการบินที่เปิดมานานแล้วหรือว่าสายการบินต่างชาติที่เขาให้ลูกเรือที่มีอายุมากๆทำงานได้ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเห็นละค่ะก็จะเห็นแต่อายุน้อยๆนะคะต่อสัญญาระยะสั้นๆ3ปี5ปีแล้วก็เปลี่ยนหน้ากันเรื่อยๆพออายุถึงที่เขาไม่อยากจะให้ทำงานแล้วก็อาจจะไม่ต่อสัญญาก็ได้ก็รับเด็กใหม่ๆเข้ามาบางคนก็ลาออกไปก็จะเห็นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะคะด้วยความที่พี่จูนบินมานานแล้วทำงานมานานแล้วแล้วก็เห็นการหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันอย่างนี้เรื่อยๆก็เลยอยากจะมาเล่าให้น้องๆฟังค่ะว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรกันบ้างนะคะ ด้วยความที่อาชีพแอร์โฮสเตสเนี่ยนะคะเป็นอาชีพที่ใครๆก็ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนะคะโดยเฉพาะสาวๆน้องๆหนูๆเด็กน้อยเด็กผู้หญิงทั้งหลายแหละนะคะก็อยากจะมาเป็นแอร์โฮสเตสกันพี่จูนเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ฝันว่าอยากจะเป็นแอร์แล้วก็ทำตามความฝันได้มาสมัครแอร์แล้วก็ได้เป็นแอร์โฮสเตสสมอย่างตั้งใจนะคะน้องหรือว่าน้องๆผู้ชายบางคนนะคะก็อาจจะอยากมาเป็นสจ๊วตเหมือนกันหรือว่าอยากจะเป็นสจีก็ไม่แน่ใจนะคะก็ได้มาทำตามความฝันของตัวเองนะคะเหตุผลที่คนอยากจะมาเป็นแอร์โฮสเตสก็มีมากมายนะคะตั้งแต่เห็นการแต่งตัวอาจจะอยากแต่งหน้าทำผมแต่งตัวสวยๆนะคะเดินลากกระเป๋าสวยๆในสนามบินนะคะได้เสิร์ฟอาหารเสิร์ฟชากาแฟกับผู้โดยสารได้พบปะพูดคุยผู้โดยสารทำงานสบายๆนะคะบนเครื่องบินแล้วก็พอลงมาก็ได้แต่งตัวสวยๆไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆไปเที่ยวประเทศต่างๆมีสวัสดิการตั๋วเครื่องบินฟรีมีนู่นนี่นั่นมากมายโอ้โหภาพลักษณ์มันดูดีเหลือเกินนะคะเงินเดือนก็ดีรายได้ก็ดีนะคะเป็นที่เชิดหน้าชูตาถ้าเกิดว่าได้เป็นแอร์โฮสเตสเนี่ยที่บ้านก็ไม่อายใครนะคะบอกว่าโอ้ลูกสาวฉันเป็นแอร์โฮสเตสนะลูกชายฉันเป็นสจ๊วตนะก็คือภาพลักษณ์มันดูดีนะคะใครๆก็อยากเป็นอะไรหลายๆอย่างมันมีเหตุผลมากมายนะคะพี่จูนอยากเป็นแอร์ก็แค่เพราะว่าอยากไปเที่ยวนะคะก็คืออยากไปเที่ยวเยอะๆตอนเด็กๆก็คิดแค่นี้ไม่ได้รู้รายละเอียดมากมายนะคะแต่ว่าพอโตมาแล้วก็โอเคพี่จูนตอบโจทย์ตัวเองนะคะเพราะว่า ตอนที่เรียนมหาลัยเนี่ยใกล้ๆจะเรียนจบแล้วพี่จูนก็รู้สึกว่าฉันทำอาชีพอื่นไม่ได้แน่ๆฉันไม่อยากจะทำงานออฟฟิศอยู่ในกรุงเทพที่แบบ
รถติดต้องตื่นตั้งแต่ตี 5นั่งรถเมล์ไปทำงานนั่งรถไฟฟ้าไปทำงาน8โมงเช้าเลิกงาน5โมงเย็นฝ่ารถติดทั้งเช้าทั้งเย็น
พี่จูนปฏิญาณกับตัวเองไว้เลยว่าไม่เด็ดขาดฉันจะไม่ทำงานออฟฟิศเด็ดขาดฉันจะต้องมาเป็นแอร์โฮสเตสให้ได้เพราะว่าแอร์โฮสเตสไม่ได้ทำงานที่ตามเวลาออฟฟิศนะคะเลิกงานเป็นเวลาแบบนั้นคือมันทำงานเป็นกะหมุนเวียนไปแล้วแต่ flight พี่จูนก็คิดว่าโอเคอาชีพนี้มันใช่แล้วแหละฉันอยากทำงานแบบนี้มันอิสระมากกว่าแล้วก็ ทำตามความฝันตั้งแต่เด็กด้วยที่อยากเป็นแอร์แต่งตัวสวยๆได้ไปเที่ยวที่ต่างๆนะคะก็โอเคมันตอบโจทย์พอได้มาทำงานแล้วนะคะมันก็เป็นอีกเรื่องนึงเลยค่ะมันเป็นโอ้มันเปิดโลกพี่จูนมากเลยเพราะว่าอาชีพนี้มันมีอะไรมากกว่าที่คิดจริงๆงานมันหนักกว่าที่คิดอะพูดเลย <laughs> งานมันหนักมากนะคะตอนนั้นน่ะที่พี่จูนทำงานคือสายการบินแอร์เอเชียเพิ่งเปิดใหม่ๆอะไรมันก็ยังไม่ค่อยที่เข้าทางก็ยังขลุกขลักอยู่มันยังไม่เป็นระบบระเบียบเท่าไหร่ตอนนั้นเครื่องที่ใช้ก็เป็นเครื่องโบอิ้งเก่าๆแอร์ก็ไม่ค่อยเย็นถ้าเกิดคนที่นั่งสายการบินพี่จูนตั้งแต่สมัยเปิดแรกๆก็น่าจะพอทราบข่าวกันดีนะคะน่าจะตามทันกันนะน้องๆบางคนที่ตามไม่ทันนะคะก็อารมณ์มันก็จะประมาณนี้นะคะอารมณ์แบบเครื่องเก่าหน่อยนะคะแล้วก็ไฟก็เหลืองๆหน่อยเพราะว่า ตัวครอบไฟมันเหลืองแล้วนะคะแล้วก็แอร์ก็ไม่ค่อยเย็นเครื่องก็ delay ค่าตั๋วก็แพงอะไรก็ไม่รู้แล้วไม่มีระบุที่นั่งคนต้องวิ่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 งแข่งกันขึ้นเครื่องเพื่อที่จะมาจองที่นั่งน้ำก็ไม่มีเสิร์ฟต้องมาซื้อของอาหารบนเครื่องอีกโอ้โหสมัยนั้นคนด่ากันเต็มไปหมดเลยค่ะ <laughs> ถ้าเกิดว่าบอกว่าเป็นแอร์สายการบินแอร์เอเชียเนี่ยคนนอกก็จะมองดูถูกอีแอร์เอเชีย low cost คำว่า low cost ในเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วคือมันดูต่ำต้อยด้อยค่ามากนะคะคนก็จะมองดูถูกหลายๆอย่างมันไม่เหมือนแบบสายการบินแห่งชาตินะคะถ้าเกิดว่าบอกใครว่าโอ๊ยฉันทำงานอยู่สายการบินแห่งชาติคนก็จะให้เกียรติกว่าถ้าเกิดมองว่าโอ๊ยทำงานอยู่สายการบิน low cost คนก็จะมองแบบดูถูกนะคะน้องๆสมัยนี้อาจจะตามไม่ทันถ้าเกิดสมัยนี้ การเป็นแอร์อยู่สายการบิน low cost เป็นเรื่องปกตินะคะใครๆก็ทำกันนะคะแล้วก็ สายการบิน low cost ก็เป็นที่เชิดหน้าชูตาขึ้นมานะคะส่วนแบ่งการตลาดเนี่ยก็ได้เยอะมากรายได้ก็ไม่แพ้ใครนะคะไม่ขายหน้าแน่นอนอาชีพนี้ถ้าเกิดทำงานสายการบินพี่จูนสายการบิน low cost อันดับหนึ่งของไทยนี่ไม่อายแน่นอนแต่เมื่อสมัย10 กว่าปีที่แล้วก็ มันต่างกันนะคะน้องๆอาจจะตามไม่ทันน้องๆอาจจะพอเห็นภาพบ้างนะคะพี่จูนเล่าคร่าวๆก็คือฝ่าฟันมาเยอะแล้วค่ะฝ่าฟันมาเยอะในตอนนั้นนะคะมันก็เลย ไม่เป็นอย่างที่พี่จูนคิดไว้ค่ะไม่ภาพในหัวเนี่ยคือมันดูดีกว่านี้ไง <laughs> ภาพในหัวมันดูดีกว่านี้ พอมาทำจริงอ้าวมันไม่เป็นอย่างที่คิดไว้ว่ะ มันเหนื่อยว่ะ <laughs> อะไรเงี้ย ไปบินบนเครื่องเฮ้ยเหนื่อยอะร้อนก็ร้อนอะใส่ชุดก็แบบชุดก็ร้อนแล้วก็แอร์ก็ไม่เย็นอีกแล้วงานก็หนักอีกแบบโอ้โหสารพัดอย่างตารางบินก็แน่นเหนื่อยก็เหนื่อยโอ้มันบอกไม่ถูกเลยคือพี่จูนไม่เคยทำงานมาก่อน สมัยเรียนก็เรียนอย่างเดียว ไม่เคยทำงานพาร์ทไทม์ไม่เคยทำงานที่หารายได้เสริมอะไรเลยไม่เคยนะคะ พอมาทำงานแรกๆก็แบบตกใจอะอารมณ์แบบช็อกเลยว่าการทำงานในชีวิตจริงมันเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย แล้วก็อารมณ์แบบคนไม่เคยได้เงินเยอะๆอะค่ะ น้องๆ พี่จูนเคยผ่านมาก่อนนะชีวิตเนี้ย คือคนไม่เคยได้เงิน คนที่แบบเรียนจบใหม่ๆ พอได้เงินเดือนแบบก้อนแรกในชีวิต โอ้โหหลายหมื่นมากเลยมันเยอะมาก พี่จูนสามารถใช้หมดเกลี้ยงภายในเดือนเดียว <laughs> ใช้หมดเลยนะคะ ไม่มีภาระตอนนั้นยังไม่ได้แบบผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรก็ไม่มีรถขับ แล้วก็อยู่ที่บ้านกับพ่อกับแม่อย่างเงี้ย ก็ไม่ได้มีภาระอะไรสามารถใช้เงินหมดเกลี้ยงไปกับการเที่ยวเรียกว่าถลุงหมดเกลี้ยงเลยนะคะ กินเที่ยวเต็มที่แบบเหมือนคนไม่เคยมีเงินมาก่อนแล้วก็ใช้เต็มที่อารมณ์อย่างนั้นเลยอะเดือนแรกที่พี่จูนหาเงินได้เองพี่จูนใช้แบบนั้นเลยนะคะ <laughs> แล้วก็พอเดือนที่2ค่อยๆเรียนรู้มากขึ้นนะคะ พอซื้อรถเองนะคะ ต้องผ่อนรถต้องบริหารเงินนะ ก็เริ่มเรียนรู้มากขึ้นมากขึ้นค่ะ <laughs> ก็สามารถใช้เงินได้พอดีในแต่ละเดือนมากขึ้นนะคะ ไม่ได้ถลุงหมดในเดือนเดียวแล้วต้องรู้จักเก็บบ้างนะคะ ก็พัฒนาขึ้นส่วนเรื่องการทำงานนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ด้วยความที่แรกๆสายการบินมันเพิ่งเปิดได้ไม่นาน มันก็อะไรก็ยังไม่ลงตัว แล้วงานมันก็ค่อนข้างโหลด มันเหนื่อยนิดนึง พี่จูนก็คิดแค่ว่าอ๋อโอเคได้มาเป็นแอร์แล้ว เดี๋ยวทำสักไม่กี่ปี 3 ปี 5 ปีก็พอละ ฉันก็จะออกไปทำอย่างอื่นละ ซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้นะคะว่าจะออกไปทำอะไร แต่ว่าก็คิดแค่นี้ค่ะ คิดแบบเด็กๆอะ โง่ๆไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่นะคะ <laughs> จนแบบเหมือนผ่านมาประมาณ 5 ปีมันก็ทำมาได้เรื่อยๆค่ะ ก็ทำไปบ่นไปทำไปบ่นไปอย่างเงี้ยค่ะ อารมณ์แบบคนไม่เคยทำงานแล้วเด็กๆไม่ค่อยมีความคิดอะ ก็บ่นไปเรื่อยโอ๊ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแต่ก็ทำนะ แล้วก็ด่านู่นด่านี่ไปเรื่อย เจอผู้โดยสารด่าบางทีก็จัดการกับอารมณ์ตัวเองไม่ได้มันหลายๆอย่าง คือตอนนั้นมันอายุน้อยมาก แล้วก็ไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยมีวุฒิภาวะเท่าไหร่ มันก็พี่จูนก็ผ่านการขัดเกลาตัวเองนะคะ กลั่นกรองความคิดของตัวเองมาเรื่อยๆ จนผ่านมาประมาณ 5 ปีนะคะ พี่จูนรู้สึกว่ามันโตแล้ว แล้วก็เหมือนคิดได้ว่าโอ้ยอาชีพนี้แหละเป็นอาชีพที่ฉันใฝ่ฝันที่สุดแล้ว อาชีพที่แบบไม่ต้องทำงานเข้า 8 โมงเช้าออก 5 โมงเย็น ทำกี่โมงก็ได้ตามบินตามตาราง วันหยุดก็ไปเที่ยวได้ดั่งใจเลย รายได้ก็ดี แล้วก็ด้วยความที่บริษัทก็โตขึ้น สายการบินโตขึ้นเรื่อยๆ สั่งเครื่องบินลำใหม่มา โอ้โห แอร์เย็นเจี๊ยบ เพื่อนร่วมงานก็ดี culture ดี สังคมน่ารัก อะไรหลายๆอย่างในชีวิตมันตอบโจทย์มาก ทำให้จูนรู้สึกว่าที่ผ่านมาคิดบ้าอะไรวะเนี่ย แต่ว่าในระหว่าง 5 ปีนั้นที่พี่จูนเข้ามานะคะ พี่จูนก็เห็นว่าเพื่อนๆหลายๆคน เพื่อนร่วมงานหลายๆคน พี่ๆน้องๆหลายๆคนก็เข้ามาแล้วก็ออกไป เข้ามาแล้วก็ออกไปนะคะ เพราะเขาออกไปเพราะว่าอย่างว่าค่ะ คือ แรกๆ low cost ก็ยังไม่ได้รับการยอมรับ แล้วก็รายได้ก็ยังไม่ดี แล้วก็งานก็เหนื่อย เขาก็ออกไปนะคะ ไปอยู่สายการบินอื่นบ้าง ไปอยู่สายการบินตะวันออกกลางบ้าง สายแขกที่เขาได้เงินเยอะๆ ได้ไปเที่ยวประเทศต่างๆนะคะ หรือว่าคนอายุน้อยๆเข้ามาก็มีความฝันว่าแบบอยากจะเป็นแอร์ที่บินไปค้างคืนต่างประเทศ อยากจะลงนอน อยากได้ไปเที่ยว เขาก็ต้องตามไปตามฝันนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ บางคนเนี่ยพี่จูนก็เห็นว่า ก็อยากจะกลับบ้านแล้วค่ะ คนที่ไปอยู่ต่างประเทศนะคะ ไปทำงานต่างประเทศนานๆ สุดท้ายแล้วก็คิดถึงครอบครัว คิดถึงแฟนนะคะ วันหนึ่งที่อายุเยอะขึ้น ก็อยากจะมาลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวที่เมืองไทยที่บ้านเกิดนี่แหละ ไม่ได้อยากจะไปอยู่ต่างประเทศตลอดชีวิตหรอก มันก็แค่เป็นอารมณ์ว่าอายุน้อย ถ้ามีโอกาสไปทำได้ก็ไป อันนี้พี่จูนก็เห็นด้วยนะคะ ถ้ามีโอกาสไปทำได้ก็ไป แต่ว่าถ้าจะกลับมาก็ต้องคิดดูดีๆ เพราะว่า จะกลับมาทำอะไรล่ะ เมื่ออายุเยอะแล้วจะมาทำงานอะไร จะมาเป็นแอร์เนี่ยจะเป็นที่ไหน ถ้าจะกลับมาก็ต้องกลับมาก่อน 30 นะ ก็ต้องมีการวางแผนชีวิตกันดีๆ ไม่ใช่ไปตอน 20 ปลายๆจะกลับมาก็กลับมาไม่ได้แล้วนะคะ หรือไปอยู่นาน บางคนไปอยู่นานเป็น 10 ปี เพื่อนพี่จูนนะคะ มีอยู่เป็น 10 กว่าปี จะกลับมาก็กลับมาไม่ได้แล้ว เพราะว่าอายุเกิน อายุ 30 กว่าแล้ว ก็ต้องอยู่ยาวๆไปเรื่อยๆนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังบินสายแขกอยู่เลยก็มีนะคะ หรือบางคนลาออกไปเพราะว่าอยากจะไปมีครอบครัวนะคะ แต่งงานไปแล้วอยากมีลูกก็ลาออกไปเพราะว่า ไม่สะดวกที่จะเลี้ยงลูกไปด้วยแล้วก็บินไปด้วยนะคะ ส่วนคนที่สามารถจัดการเวลาได้ ด้วยความที่บินแอร์เอเชียเนี่ยมันบินไปกลับบ้านทุกวันอยู่แล้วไม่มีค้างประเทศไหนก็ จัดการเวลาเอาแลกตารางเอานะคะ ก็คือตอนเช้าอาจจะไปส่งลูกแล้วก็ตอนบ่ายมาบิน หรือบางคนเนี่ยมาบินเช้าแล้วก็ตอนบ่ายๆเย็นๆไปรับลูกก็มีนะคะ แล้วแต่เขาจะจัดสรรเวลา ส่วนบางคนที่ไม่สะดวกที่จะทำแบบนั้น ต้องการที่จะเป็นคุณแม่ full time อยู่บ้านเลี้ยงลูกเต็มเวลา ก็อาจจะต้องจำเป็นต้องลาออกไปนะคะ แล้วก็พี่จูนก็เห็นหลายๆคนว่าคิดถึงนะคะ พอเห็นใส่ชุดแดงเห็นเพื่อนๆลูกเรือถ่ายรูปกันก็โอ๊ยอยากจะใส่ชุดแดงบ้าง อยากจะมาใส่ชุดลูกเรือบ้าง อยากจะมาถ่ายรูป อยากจะกลับมาบินบ้างคิดถึงบรรยากาศเก่าๆก็มีนะคะ มีหลายตัวอย่างเลยทีเดียว และนี่ก็คือสิ่งที่พี่จูนพอจะสังเกตได้นะคะสำหรับคนที่ เข้าเข้าออกออกนะคะ อยากจะมาเป็นแอร์แล้วก็ออกไปนะคะ แต่ว่าพอ ผ่านมาระยะเวลานานแล้วนะคะ 10 กว่าปีสุดท้ายแล้วก็พี่จูนก็เห็นว่าเหลือแค่ส่วนน้อยเท่านั้นละค่ะที่ บินมากันมานานถึงขนาดนี้ที่อายุเยอะนะคะ ถ้าจะนับ100คนเนี่ยก็น่าจะเหลือแค่ไม่กี่สิบคนไม่ถึง50คนหรอกค่ะ รุ่นเก่าๆที่อยู่รอดมาจนถึงตอนนี้นะคะ เหลือน้อยมากๆ อย่างใน batch พี่จูนน่ะในรุ่นพี่จูนเองเนี่ยก็เหลือไม่ถึงครึ่งหนึ่งเหมือนกันค่ะ ส่วนใหญ่ก็ลาออกกันไปหมดมีครอบครัวมีลูกนะคะ หรือว่าออกไปทำธุรกิจอย่างอื่นก็มีนะคะ ต่างคนต่างก็มีเหตุผลของตัวเอง แต่ว่าสำหรับพี่จูนเองเนี่ยพี่จูนก็ได้คำตอบให้ตัวเองนะคะ ว่าอาชีพนี้แหละจะเป็นอาชีพที่พี่จูนจะทำอย่างมีความสุขนะคะ ไปจนแก่ไปจนเกษียณเลยนะคะพี่จูนรู้สึกว่าทุกวันที่พี่จูนตื่นมาทำงานเนี่ย อาจจะมีบ้างที่ขี้เกียจบ้าง เหนื่อยบ้างบ่นบ้าง แต่ว่าพี่จูนรู้สึกว่าพี่จูน happy นะคะ รู้สึกว่าการที่ได้มาเจอหน้าผู้โดยสารทุกวันนะคะ การที่ได้พบเจอคนเยอะๆ ได้พูดคุยกับคน ได้เจอหน้าเพื่อนร่วมงานที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่ซ้ำกันเลยในแต่ละวันนะคะ มันเป็นสิ่งที่ใช่ <laughs> เวลาขับรถไปบินก็เป็นเวลาที่ไม่ได้ตรงกับชาวบ้านเขานะคะ อยากจะขับรถไปบินเที่ยงคืน หรือว่าบางวันแบบกลับมาบินลงมา7โมงเช้าอะไรวนไปเรื่อยเวลาเปลี่ยนไปเรื่อย ถึงแม้เวลามันจะสวิงอย่างนี้ แต่พี่จูนก็รู้สึกว่าเออมันใช่แหละ มันตอบโจทย์กับชีวิตพี่จูนมันถูกจริตมันใช่ มันคือไลฟ์สไตล์ของพี่จูนเลย เพราะฉะนั้นพี่จูนก็อยากจะให้น้องๆนะคะ หาตัวเองค้นตัวเองให้เจอนะคะว่าชอบแบบไหน อยากจะมาเป็นแอร์จริงหรือเปล่านะคะ ได้เป็นแอร์แล้วมันเป็นสิ่งที่เราอยากจะทำไปตลอดไหม หรือว่าเราแค่อยากจะมากอบโกยในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ถ้าเกิดว่าน้อง plan ไว้แบบนั้นก็ต้องวางแผนดีๆว่าจะเอายังไงนะคะ เรื่องอายุนะคะ เรื่องการเงินเรื่องงานในอนาคตจะไปสมัครงานที่อื่นก็ต้องวางแผนดีๆคิดดีๆนะคะ หรือถ้าอยากจะมาทำแบบพี่จูนอยู่กันยาวๆไปจนแก่เลยก็ยินดีต้อนรับค่ะ เข้ามาเลยนะคะ พยายามสมัครเข้ามาให้ได้แล้วก็มาเป็นแอร์ด้วยกันนะคะ จะได้มาบินด้วยกันค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันค่ะ เดี๋ยวไว้พบกับพี่จูนใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย